เรากับเบียร์นั่งเครื่องบินมาลงในอีกเมืองหนึ่ง เราหาที่พักด้วยกันด้วยเงินเก็บที่พวกเรามี เราไม่เคยเรียนมหาวิทยาลัย ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำงานยังไง เราบอกกับเบียร์ว่าฉันอาจจะหางานเป็นพนักงานเสิร์ฟหรืองานรับจ้างทั่วไป เพื่อจะได้มีตังค์จ่ายค่าเช่าห้อง ตอนนี้เราพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งแต่ก็ต้องหาที่พักใหม่ที่มันถูกกว่านี้ เพราะเราคงอยู่ได้ไม่กี่วัน ฉันกลัวมากว่าคนของพี่ชายจะตามมา และพาตัวฉันกลับไป และไม่รู้ว่าคนของพี่ชาย และตัวพี่ชายของฉันเองตอนนี้จะรู้หรือเปล่า ว่าฉันกับเบียร์เรามาอยู่กันที่นี่ ฉันหวาดระแวงไปหมด ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน พวกเราพยายามกินอยู่อย่างประหยัดที่สุด ฉันเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับเบียร์ จนแขนของเธออาการดีขึ้น แต่ก็ยังอยู่ในช่วงพักฟื้น ข้อมือข้างที่หักต้องอาศัยเวลารักษาตัวหลายเดือน ฉันเป็นห่วงว่าเบียร์จะไม่ไหว พวกเราใช้จ่ายอย่างประหยัดที่สุด ฉันจำเป็นต้องทำงานที่ร้านกาแฟแห่งนี้ไปก่อน เป็นการชั่วคราว และฉันก็ได้เปลี่ยนสีผม และเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเพื่อไม่ให้มีคนจำได้ เบียร์เองก็อยู่อย่างหลบๆซ่อนๆเหมือนกัน ด้วยอาการบาดเจ็บ เบียร์ก็เลยยังออกมาทำงานไม่ได้ ฉันให้เบียร์พักอย่างเต็มที่ที่สุด แต่เบียร์ก็เป็นห่วงมาก วันที่ฉันทำงานที่ร้าน เบียร์ก็จะออกมานั่งด้วย เพื่อจะคอยดูว่ามีใครพาตัวฉันกลับไปหรือเปล่า ทุกวันที่เบียร์มานั่งเฝ้าฉันตอนทำงาน ฉันก็รู้สึกเป็นห่วงเหมือนกัน กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับพวกเราสองคน แต่ตอนนี้เรื่องเงินก็สำคัญ เราออกมาอยู่กันแบบนี้ อันตรายก็รอบด้าน และไหนจะเรื่องเงินอีก ไม่รู้ว่าจะหนีไปแบบนี้ได้อีกสักเท่าไหร่ แต่ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อเธอ ถ้าส่งเธอกลับไป เราสองคนก็ต้องโดนเล่นงานแน่ ฉันก็ต้องกลับไปแบบเดิม หลายครั้งฉันก็คิดว่าฉันจะตัดสินใจกลับไปและทิ้งเบียร์เอาไว้ เราจะเลิกกันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นฉันก็จะหายไปจากชีวิตเบียร์ตลอดกาล ด้วยการที่ฉันไปแต่งงานกับพี่ชายและไม่ต้องยุ่งกับเธออีก เธอจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดและเสียใจเพราะฉันอีกแล้ว และจะได้ไม่ต้องลำบากเพราะฉันด้วย นี่เบียร์ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าเราทำงานที่ร้านกาแฟอย่างนี้ทุกวันหรอก เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจะว่าเอา ถ้าเบียร์มาบ่อยแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนของพี่ชายมาเห็นเราอยู่ด้วยกันสองคน พวกเขาจะสังเกตเห็นได้ง่ายอ่ะ เบียร์กลับไปที่ห้องก่อนเถอะ ไม่เอาอ่ะ เราจะอยากอยู่เฝ้าตรงนี้อ่ะ เพราะว่า เมย์ไม่เคยทำงานแบบนี้เลย เราทำให้เมย์ต้องลำบาก เราก็เลยจะมาเฝ้าดูก่อน ตอนนี้เรากำลังหางานทำ จะพอเป็นงานที่ทำที่ห้องได้บ้าง พวกงานพิมพ์เอกสารรับจ้างอ่ะ ใช้มือข้างเดียวก็พอทำได้ล่ะ ก็เราบอกแล้วไงว่าให้เบียร์พักให้เต็มที่ แต่พวกเราสองคนยังไม่ได้คุยกันเลยว่าจะเอายังไงกันต่อ ยังไงเมย์ก็จะไม่กลับมาคบกับเราใช่ไหม ขอโทษนะเบียร์ เราคงให้คำตอบเรื่องนั้นไม่ได้ตอนนี้หรอก ตอนนี้รักษาแขนเบียร์ให้หายก่อน เป็นความผิดของเราเองแหละที่เบียร์ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้เพราะเรา ถ้าเกิดแขนหายแล้ว เราค่อยคิดอีกทีว่าเราจะไปที่ไหน เรายังไม่ตัดสินใจว่าจะกลับไปคบนะ เพราะถ้าเกิดเราทำให้เบียร์เสียใจสุดท้าย ก็ถือว่าเราสองคนเลิกกันไปแล้ว ไม่ติดค้างกัน แต่ถ้าคบกัน ถ้าเกิดสักวันเราหายไปหรือต้องกลับไปอยู่แบบเดิม เบียร์จะได้ไม่ติดค้างอะไรกับเรา เพราะเราไม่ใช่แฟนกันแล้วไง ก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียใจ เราจะรอจนกว่าเบียร์จะทำใจได้ นี่เมย์ยังคิดจะกลับไปหาพี่ชายอีกเหรอ เราหนีมาด้วยกันแบบนี้แล้วอะ ก็ไม่รู้สิ ถ้าเกิดว่าลูกน้องของพี่กับพี่ตามมาเจอ ถ้าเพื่อความปลอดภัยเราอาจจะต้องกลับไป นี่เมย์ทำทุกอย่าง แบบนี้เมย์อยู่ลำบากแบบนี้ เมย์จะกลับไปอยู่กับพี่ชายจะสบายกว่าใช่ไหม ถ้าเมย์ไม่ได้รู้สึกอะไรอยากจะกลับวันไหนก็บอกเราได้ ถ้าเกิดว่าเมย์เลือกเขาอ่ะ เราจะไม่ยุ่งกับเมย์อีกต่อไปก็ได้ แล้วคิดว่าที่เรามาอยู่ตรงนี้เพราะเราอยากจะกลับไปแต่งงานกับเขางั้นเหรอ ถ้าเบียร์จะคิดอย่างนั้นก็คิดไปเถอะนะ ก็เราจะรู้ได้ยังไงในเมื่อเมย์ไม่ยอมกลับมาคบกับเรา ยังไงเราก็คือคนที่เจ็บอยู่แล้วนี่ เจ็บกายไม่เท่าไหร่หรอก แต่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรของเมย์ เราจะไม่พูดเรื่องนั้นตอนนี้ ขอตัวไปทำงานก่อน แล้วกลับไปที่ห้องซะ ถ้าอยากจะอยู่กับเราก็ต้องเชื่อเรานะ เบียร์ ห้ามดื้อแบบนั้นอีก เบียร์เป็นคนนิสัยแบบนี้ตลอด เธอเป็นคนหัวดื้อมากแล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรเลยอะ ทั้งที่บอกเลิกไปแล้วหลายครั้ง แต่สุดท้ายเราก็กลับมาอยู่ด้วยกัน ในฐานะแฟนเก่า ฉันวางตัวไม่ถูก ฉันรู้ว่าฉันรู้สึกยังไง ฉันรักเธอ แต่ฉันไม่สามารถจะทำตัวเหมือนกับแฟนอย่างตอนที่เราคบกันได้อีก มันก็อึดอัด แต่ฉันก็เป็นห่วง ยังไงฉันก็ต้องอยู่กับเบียร์ให้ได้ จนกว่าฉันจะรักษาอาการบาดเจ็บของเธอให้หาย เพราะเธอโดนลูกน้องของพี่ชายฉันทำร้ายอะ ถ้าปล่อยไปแบบนี้ก็ไม่ดีแน่ เหมือนว่าฉันไม่รับผิดชอบอะไร ฉันอยากจะชดใช้ความผิดที่ทำกับเธอ ฉันรู้สึกผิดในใจ แต่ฉันก็ไม่แน่ใจ ว่าที่จริงแล้วฉันอยู่กับเธอเพราะฉันรู้สึกผิด หรือเป็นเพราะว่าฉันรักเธอมาก จนฉันไม่สามารถจะอยู่ห่างจากเธอได้ ฉันเป็นห่วงเบียร์จริงๆ หลายวันผ่านไปเบียร์ได้งานทำ เธอสามารถอยู่ที่ห้องแล้วก็ทำงานรับจ้าง เรามีคอมพิวเตอร์ที่ยืมใช้จากสาธารณะ แต่ในที่สุดฉันก็เก็บตังค์ซื้อคอมธรรมดาสำหรับให้เบียร์ทำงาน เล็กๆน้อยๆ ส่วนฉันก็ออกไปทำงานข้างนอก ตอนนี้ดูเหมือนว่า ลูกน้องของพี่จะใกล้เข้ามา ฉันติดต่อกับเพื่อนที่อยู่ต่างเมืองให้เขาช่วยสืบดูเขาบอกว่าตอนนี้พวกนั้นเหมือนจะรู้แล้วว่าเราอยู่กันที่นี่ ยังไงฉันกับเบียร์ต้องย้ายไปอีกแห่งหนึ่ง ภายในเวลาไม่เกิน3 เดือนนี้ เราจะต้องหนีกันไปอีกครั้ง ฉันหวังว่าแขนเบียร์จะดีขึ้น ในเร็ววันและเราจะได้หนีไปด้วยกันได้ ถ้าเธอยังไม่หายจากการบาดเจ็บฉันก็ไปจากเธอไม่ได้ ฉันรู้สึกว่าเป็นความรับผิดชอบของฉันเหมือนกันน่ะ แต่ในวันนั้นเบียร์ก็ร้องไห้ ฉันรู้ว่าเธอจะเป็นอาการแบบนี้ช่วงที่เมนใกล้มา เบียร์จะมีอารมณ์ดิ่งแล้วก็ดาวมาก ฉันรู้ว่าจะทำให้เธอไม่พอใจ เธองอนฉันแล้วเธอก็น้อยใจฉันด้วย เธอไม่ได้ขอให้เรากลับไปคบกัน แต่เธอบอกว่าอยากเลิกก็เลิกไป แต่ฉันเห็นเธอนั่งที่ตรงนั้นแล้วเธอก็ร้องไห้โดยที่ไม่พูดอะไร หัวใจฉันเจ็บมาก มันเจ็บไปหมดทุกอย่าง ฉันเองก็เหมือนจะตายอยู่ตรงนี้ แต่จะให้ฉันทำยังไง ถ้าฉันกลับไปคบกับเธอแล้ววันหนึ่งเราต้องเลิกกันอีกครั้งล่ะ ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนี่ย ฉันก็เลยตัดสินใจที่ยังไม่คบกับเธอ เพราะฉันไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเอายังไงกันแน่ ไม่มีอะไรแน่นอนเลยระหว่างเรา เราเป็นผู้หญิงทั้งคู่ ฉันไม่แน่ใจว่าเราจะไปกันได้ ต่อให้ฉันรักเธอเท่าไหร่ หรือฉันควรจะเสียสละตัวเองแล้วหนีไปตรงนี้ และทิ้งเบียร์ไว้อะ เบียร์ร้องไห้แล้วก็นั่งหลับไป เธอคงเหนื่อย ในวันหยุดนั้นฉันออกไปทำงาน อีกไม่นาน เราก็ต้องไปจากที่นี่ แต่ฉันก็ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากเพื่อนฉันที่ให้เงินฉันยืม แล้วก็ทุกๆคนที่คอยอยู่เคียงข้าง และคอยปกปิดเรื่องของเราจากพี่ชายฉัน ให้ฉันกับเบียร์หนีรอดมาได้ เราคงไม่เป็นอย่างทุกวันนี้ ฉันยอมลำบากทุกอย่างก็เพื่อเธอนะ ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจ และในวันนั้น ตอนกลับบ้านฉันอยู่ด้วยกันกับเบียร์ ไม่รู้ทำไม เธอซื้อกล้องถ่ายรูปมาแล้วก็บอกว่า ไหนๆก็เลิกกันแล้วอยากจะเก็บความทรงจำเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเธอก็ถ่ายรูปฉัน ตอนที่เราเดินไปตามถนน และตอนนั้นฉันก็ห้ามตัวเองอีกต่อไปไม่ได้ ฉันดันเบียร์เข้าไปริมถนนนั้น บริเวณตอกซอกซอยที่ไม่มีคน และไม่มีใครเห็นเราสองคน เราอยู่ด้วยกันที่นั่น ฉันจูบเธอ ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจูบเธอจริงๆ ตอนที่เธอถ่ายรูปฉันอยู่ ตอนนั้นฉันคุมตัวเองไม่ได้ ฉันรู้แล้วว่าฉันแพ้จริงๆ ฉันคิดถึงเธอ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลกัน ฉันก็คิดถึงเธอ และฉันนึกว่าถ้าเกิดฉันต้องแต่งงานกับใครอีกคนที่ฉันไม่ได้รัก และต้องอยู่ห่างไกลเธอมันจะเป็นยังไง หัวใจของฉันมันเจ็บปวดเหลือเกิน ฉันก็เลยจูบเธอเพื่อให้ฉันหายเจ็บ แต่เชื่อไหมว่าฉันก็ยังเจ็บอยู่ แต่ฉันมีความสุข ตอนที่เธอสัมผัสฉันที่ตรงนั้น ขณะที่เธอถือกล้องถ่ายรูปอยู่ ทำไมเธอถึงซื้อของเล่นแบบนี้ให้มันสิ้นเปลืองนะ ฉันโมโหจริงๆ แต่ฉันก็จูบเธอ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ตอนนั้นเบียร์ดูสงบลงมาก ตอนที่ฉันทำแบบนั้น ตรงกำแพงนั้น ที่เป็นตึกและไม่ค่อยมีคน ทุกอย่างว่างเปล่าในหัวฉัน ไม่มีความคิดอื่น มีแต่ความรู้สึกที่มอบให้เธอ ฉันว่าเธอรู้แล้วฉันรู้สึกยังไงกับเธอ ถ้าไม่งั้นฉันคงไม่ทำแบบนี้ ทุกอย่างมันนิ่งงันระหว่างเราสองคน และเบียร์ก็ถามฉันขึ้นมา ว่าทำไมฉันถึงทำแบบนี้ ตกลงจะยอมกลับมาคบกับเราแล้วใช่ไหม เมย์ ความรู้สึกเมย์เหมือนเดิมใช่ไหม เรารู้อยู่แล้วว่า พวกเราต้องอยู่ด้วยกันได้ มันต้องมีทางสิ จริงไหมล่ะ ถ้าเกิดทำแบบนี้ กับเราแล้วก็ กล้องถ่ายรูปนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป ทำไมล่ะเบียร์ เอาเงินตั้งมากไปซื้อมันมาถ่ายรูปเล่นๆ แล้วจะทิ้งมันไปอย่างนั้นเหรอ แค่นั้นน่ะเหรอ ที่เปลืองตังค์ตั้งมาก เธอคิดอะไรอยู่ บ้าไปแล้วหรือไง หรือเพราะว่าเจ็บตัวจนเพี้ยนไปแล้วล่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ตอนที่ซื้อกล้องนี้มาคิดว่าจะถ่ายภาพเมย์แล้วก็เรา เป็นความทรงจำครั้งสุดท้าย เผื่อวันหนึ่งต้องจากกัน เพราะคิดว่าเมย์คงจะหมดความรู้สึกกับเราแล้วอะ แต่พอเมย์ทำแบบนี้กล้องถ่ายรูปนี้ก็ไม่จำเป็นอีกแล้ว เราไม่อยากจะเก็บภาพเมย์อีกแล้ว หมายความว่าไงล่ะ เราไม่เข้าใจ อธิบายหน่อยสิ ก็เพราะว่าถ้าเมย์ใจตรงกับเรายังรักเราอยู่ เราอยากจะจำทุกสัมผัสนี้เอาไว้ ไม่ต้องมีภาพถ่าย เราก็จะจำตลอดไป ให้พวกเราได้อยู่ด้วยกัน ภาพก็ไม่จำเป็น เพราะเรารู้ว่าเราไม่มีทางจะลืมเมย์ได้ เบียร์ เราไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้เหมือนกัน เราไม่อยากให้เบียร์ต้องเจ็บ เรายังยืนยันคำนั้นนะ เรายอมทำทุกอย่าง เพื่อให้เบียร์มีความสุข ถึงแม้ว่าต้องอยู่ห่างไกลเรา เราอยากเป็นฝ่ายที่เจ็บเองคนเดียว ในเรื่องนี้ไม่ได้งั้นเหรอ ไม่ได้หรอก มันจะเป็นไปได้ยังไง ที่เมย์จะเจ็บคนเดียวล่ะ ถ้าเมย์เจ็บเราก็เจ็บด้วย ความจริงมันเป็นแบบนั้นน่ะ ปฏิเสธไม่ได้หรอก เราก็ไม่รู้ทำไมถึงตามเมย์มาที่นี่นะ แต่ว่ามันควบคุมตัวเองไม่ได้ และตอนนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยอ่ะ ไม่มีทางที่จะปล่อยมือจากเมย์แล้ว ขอโทษนะ ถ้าจะไปตอนนี้เราไม่ให้ไปอ่ะ เบียร์ ที่จูบก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้เหมือนกันนะ ขอโทษนะ ถ้าสุดท้ายเราต้องจากกัน จะไม่เจ็บได้ไหม เราไม่อยากให้เบียร์เจ็บเพราะเราจริงๆ ไม่ว่ากายหรือใจ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจหรอก ใครจะไปเข้าใจได้ล่ะ ยังไงก็เจ็บอยู่ดี แต่ยังไงก็เจ็บแล้ว ขออยู่ด้วย ถึงเจ็บเราก็ยังอยากอยู่กับเมย์ เบียร์พูดแบบนี้ได้ยังไงกันนะ คนคนนี้ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ ทำไมถึงสิ้นคิดอย่างนี้ ทำไมโง่จัง ฉันคิดแบบนั้นตอนนั้น แต่ตัวฉันเองก็โง่เหมือนกันที่ ดันมาหลงรักคนอย่างเธอ